สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินกับเมนูสุดหรูค่ะ ผัดผักกูดค่ะ <laughs> ผัดน้ำมันค่ะ ผัดน้ำมันผักกูด ได้มาจากสังขละบุรีน้องสาวมันส่งมาให้ค่ะ แล้วก็น้ำพริกแมงดานะคะ แล้วก็ <laughs> ข้าวขยำแกงอันเนี้ยแกงตีนไก่อะค่ะ แล้วก็มีผักเก่าๆ แค่นี้เลยค่ะ แค่นี้ก็ฮาหรูฮาลาละไม่ต้องมีอะไรเยอะ จานเล็กไปไหม ตอนแรกจะกินกับช้อนนะ แต่ว่าแบบ เกรงใจคนดู <laughs> น้ำพริกแมงดาก็จากบ้านนะคะ น้ำแกงมิ้นเผ็ดอยู่แล้วอะ ไม่มีน้ำพริกก็ได้นะ ผัดผักกูดน่ากินไหมคะ อร่อย อร่อยมาก ชมฝีมือตัวเอง ชะอมเนื้อของเก่า เมนูคั่วตีนไก่ค่ะ อันนี้ก็อร่อย จะกินอันไหนก่อนดีเนี่ย ผัดผักกูดนะ เวลามิ้นไปกินตามร้านอะมิ้นไม่ค่อยชอบรสชาติเท่าไหร่ เหมือนมิ้นเป็นคนที่ติดรสชาติตัวเองอะ โดยเฉพาะผักกูดเนี่ยเรากินมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมเราก็จะมีรสชาติประจำของเรา พริกเผ็ดมาก เวลามิ้นผัดผักนะกระเทียมเนี่ยคือต้องเกรียมค่ะถ้าไม่เกรียมคือ ผัดผักมันจะไม่ค่อยอร่อยคือมันต้องเกรียมของมิ้นอะ เกรียมเหลืองเลยอะ ผักกูดเนี่ยมันเป็นตระกูลเฟิร์น <laughs> ตระกูลเฟิร์นตระกูลเฟิร์น <laughs> ผักกูดเนี่ย เป็นตระกูลเฟิร์นนะคะ ก็คือเมื่อก่อนอะตอนที่มิ้นทำงานเกี่ยวกับแบบพวก เกี่ยวกับคลินิกอะค่ะเขาบอกว่า พวกตระกูลเฟิร์นอะมันจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของหน้านะคะ เวลาเรากินพวกผักกูดเยอะๆแล้วก็จะช่วยในเรื่องของกันแดดด้วย คือมันเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งที่เขาใส่ในพวกยากันแดดนะคะ บางคนอะเขาแบบเขาจะกินเป็นเม็ดเลยนะต่างประเทศอะเขาจะกินนะ พวกยากันแดดอะไรเงี้ย จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ลองไป search ดูได้เลย เฟิร์นเฟิร์นบล็อกอะไรเงี้ย มินว่าอยู่ทำไมตอนมินเป็นเด็กๆอ่ะ คือไปแต่กลางแดดนะทำไมผิวไม่เห็นไหม้เลย ทุกวันนี้เหรอ ออกขับมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวเข้ามานี่คือผิวนี่เกรียมเลยอะ แต่อย่างว่าแหละแดดสมัยนี้กับสมัยก่อนอะสมัยก่อนทำไมเราอยู่กันได้โดยที่ไม่มีแอร์ไม่มีพัดลม เดี๋ยวนี้ อยู่ไม่ได้ คือแบบ ต้องเปิดแอร์ต้องยอมเสียค่าไฟอะ <laughs> เดี๋ยวนี้ค่าไฟมิน6,000เปิดทั้งวัน อิ่มเกิน ทิชชู่ก็ไม่ได้เอามา ปากก็ บางทีมิ้นกินข้าวเนี่ยข้าวติดปากอะไรเงี้ยมิ้นต้องขออภัยด้วยนะ โทรศัพท์อยู่ไกลมาก <laughs> ยังไม่ถึงเลยเนี่ย โทรศัพท์อยู่ไกลอะค่ะ แล้วมินก็มองหน้าตัวเองใช่ไหมถ่ายใช้กล้องหน้าถ่ายอะไรเงี้ย แล้วแบบเม็ดข้าวก็ติดปากก็มองไม่เห็น <laughs> มาเห็นอีกทีตอนตากิน อยากจะไปเกลี่ยข้าวเม็ดที่อยู่ตรงริมฝีปากจังเลย จริงๆประจำมิ้นอะประจำกินเลยมุมมามอะ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ